ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำให้พระธรรมชี้ทาง ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีธรรม ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีทาง ที่ใดมีเธอ ที่นั่นมีฉัน ที่ที่ธรรมะ ผลิบาน ดอกไม้ผลิบานบนพื้นดิน
นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ และพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงกล่าว ก็กราบคารวะพระเถรานุเถระ ขอโอกาสเพื่อนสาธมิก ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ขอโอกาสในการกล่าวธรรมะ เสียงธรรมเสียงเทศน์สร้างสุขี ธรรมะสนอกว่าดนตรีเพราะพริ้ง นำจิตจากอเวจีมืดจัดท่านเอ่ย สุขสว่างสลายทุกข์ทิ้ง สนอแท้เสียงธรรม ช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปขอเชิญเราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกันเจริญกุศลโดยการฟังพระสัทธรรม เป็นการเสริมสร้างปัญญาบารมี สั่งสมเป็นอัธยาศัย เพื่อให้มีปัญญาทางธรรม จะได้สั่งสมคุณงามความดีเป็นกำไรชีวิตของตน ผู้คนทั้งหลายเกิดขึ้นมาในโลกนี้ เหมือนกับเป็นการเดินทาง การเดินทางก็มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน เรื่องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการตระเตรียมเสบียงที่จะเดินทาง ชีวิตคนเราก็เหมือนกับการที่เราท่านทั้งหลายเดินทาง ไปในสังสารวัฏ แน่นอนล่ะ เป้าหมายในการเดินทางนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นมาก เป้าหมายในการเดินทาง เราก็ต้องไปตามทางที่เรามุ่งมั่นที่จะไป เช่นเดียวเราท่านทั้งหลาย ชีวิตนี้ที่เกิดมาก็ต้องมีเป้าหมายเหมือนกัน จะเป็นเป้าหมายระยะสั้นหรือเป็นเป้าหมายระยะยาว ทุกท่านเกิดมาก็ต้องปรารถนาความสุข เกลียดชังความทุกข์ ไม่ว่าชนชาติศาสนาใด ภาษาใดก็มีความมุ่งหวังปรารถนาความสุขกันทั้งนั้นแหละ แต่ความสุขมันก็มีหลายประเภท มีหลายแบบ ความสุขชีวิตที่เกิดมาลองถามตัวเองดูสิว่า ที่เรามีความสุขมีความประทับใจจริงๆนั้น มีกี่เรื่องมีกี่ประเด็น ตั้งแต่เล็กจนโตมาเราท่านทั้งหลาย ก็มีชีวิตอยู่กับครอบครัวอบอุ่นบ้าง แตกแยกบ้าง เร่าร้อนบ้าง โศกเศร้าเสียใจในเรื่องเหตุประการใดประการหนึ่งบ้าง แต่ท่านทั้งหลายก็ปรารถนาที่จะมุ่งหวังของความสุข เริ่มต้นเกิดมาก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้อ่านออกเขียนได้ เพื่อที่จะเป็นอุปกรณ์เป็นปัญญาในการดำเนินชีวิต เมื่อศึกษาเรียนจบอายุก็ปาเข้าไปเกือบ 20 ปีแล้ว หรือ 20 เศษๆก็จะเริ่มต้นในการดำรงชีวิต ด้วยอาชีพการงานตามที่ตนเองปรารถนา เราท่านทั้งหลายก็ตั้งเป้าหมายก็คือความสุข การจัดการบริหารชีวิตด้วยปัญญา ด้วยการเตรียมความพร้อมด้วยความไม่ประมาท เมื่อเติบโตได้ทำการทำงาน ก็ปรารถนาที่จะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขจึงปรารถนาคู่ครองความรัก เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เลือกสรรคบหากับคนอันเป็นที่รักที่ชอบใจ บางทีก็สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชนคนทั่วไป แต่เหตุนั้นทั้งหลายมันก็มีที่มาและที่ไป ว่าบุคคลนั้นทำไมจึงต้องได้ อยู่กินแต่งงานกับคนนี้ คนโน้นแต่งกับคนนั้น ในสิ่งที่บุคคลที่บางท่านปรารถนา แต่กลับไม่ประสบความ สมหวังในสิ่งที่ตนเองปรารถนา บางท่านก็ไม่ได้เลือกก็ไม่ได้อยากที่จะรัก แต่ว่าผู้ใหญ่พ่อแม่ ก็ กลุ่มฝูงชนจับแต่งงานกันก็มี อยู่ไปอยู่มาก็เกิดความรักความอบอุ่น ในครอบครัวได้ เพราะนั้นเหตุที่เกิดขึ้นกับเราทุกอย่างมันก็มีที่มาและที่ไป เนี่ยความทุกข์ท่านทั้งหลายที่จะต้องจัดสรร เมื่อมีครอบครัวมีชีวิตคู่ก็ต้องมีลูก ก็อุตส่าห์ทำงานส่งลูกให้เล่าเรียนศึกษา เมื่อลูกเติบโตมาถ้าเป็นชายเป็นหญิง โดยเฉพาะมีลูกหญิงนี่เป็นห่วงมากที่สุดโดยเฉพาะผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ลูกผู้หญิงนี่ ไปไหนไปไหนพ่อแม่ก็ต้องเป็นห่วง ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุกลใดที่พ่อแม่จะต้องเป็นห่วงลูกหญิง แม้แต่ลูกชายก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ก็ห่วงอีกในกรณีหนึ่ง อีกหนึ่งยุคนี้สมัยนี้ ลูกชายลูกหญิงก็เข้าไปเรียนในเมืองใหญ่เมื่อเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวที่จะเรียนต่อในชั้นสูงขึ้น ความเป็นห่วงของพ่อของแม่ก็ย่อมมีขึ้นแน่นอน นั่นนี่ก็เป็นความทุกข์ ที่มาจากความสุขที่ได้สมหวัง ในสิ่งที่ตั้งไว้ เหมือนกับว่า ความทุกข์นี้จะเป็นเงาตามตัวของความสุขที่เราท่านทั้งหลายปรารถนา แม้แต่ในยุคไหนๆสมัยไหน ก็เป็นมาอย่างนี้โดยเฉพาะทุกข์ของพ่อของแม่ ที่จะตระเตรียมจัดหาคู่ ครองชีวิตให้กับลูก ถ้าลูกยังไม่มีชีวิตคู่ยังไม่แต่งการแต่งงาน พ่อแม่ก็ย่อมเป็นห่วง เพราะว่าอะไร เมื่อพ่อแม่ล้มหายตายจากไปแล้วลูกจะอยู่กับใครแล้วใครจะดูแล อันนี้ก็เป็นแง่มุมแง่คิด ความวิตกกังวลของพ่อของแม่ถ้าลูกได้แต่งงานแต่งการกับคนที่ดี มีฐานะดีมีการงานที่มั่นคงก็สามารถที่จะดำรงตนดำรงชีวิต ได้อย่างมั่นคงแต่ถ้าเขาแต่งงานผิดคู่ผิดคน ผิดฝา อยู่ไปก็ทะเลาะเบาะแว้ง มันก็เป็นเหตุเชื่อมโยงมาให้เรามีความทุกข์ความกังวลอีก ไม่จบไม่สิ้น เขาจะเดินทางไปไหนไปประกอบอาชีพที่ไหนก็เป็นห่วง หรือว่าเมื่อเขาได้อยู่กินร่วมกันแล้ว เกิดความหึงหวงหรือว่าทะเลาะกัน พ่อแม่ก็ทุกข์ใจไปกับลูกด้วยนี่เห็นไหม มันเป็นผลพลอยพ่วง ก็ไม่รู้ว่าจะแก้โดยวิธีใด ก็หาทางออกไม่ได้ บางทีก็วิตกกังวลนอนไม่หลับ เพราะว่าชีวิตของลูกนั้น ยังไม่เป็นฝั่งเป็นฝา ยังไม่มีครอบครัว พ่อแม่ก็ย่อมเป็นห่วง โดยเฉพาะลูกหญิง เมื่อถ้าแต่งงานกับคนที่ดี ก็ถือว่าเป็นโชคดีของลูกของเราไป แต่ถ้าไปแต่งงานกับคนเกมเรเกเร ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีความอดทน ไม่สามารถที่จะนำชีวิตครอบครัวได้ผ่านพ้นไปได้ เดี๋ยวก็กินเหล้าทะเลาะกัน ตีกันทะเลาะกัน พ่อแม่ก็ทุกข์ใจ อันนี้ก็เป็นความทุกข์ของพ่อของแม่เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะปลดปลงจะหาวิธีใด ถ้าไม่ให้เขาแต่งงานก็รู้สึกเป็นห่วง แต่งงานไปแล้ว เราก็ยังเป็นห่วงในฐานะของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ อันนี้มันก็มีเหตุมีผลมีต้นบุญต้นกรรมของเขามาแต่ละบุคคลประสานพบเจอไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกับตาพราหมณ์คนหนึ่ง ในเมืองสาวัตถี มีความกลัดกลุ้มใจมาก ไอ้ที่กลัดกลุ้มใจก็เพราะว่าตนเองมีลูกสาวทั้ง4คน มีหน้าตาสวยงาม ก็เป็นที่หมายปองของคนทั่วไป ได้กินกิตติศัพท์ของความสวยความงามของลูกสาวเศรษฐีผู้นี้ ก็พากันมาจีบ มาพูดคุย เพราะว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจ หนุ่มๆทั้งหลายก็พากันมา ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐี ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มใกล้หนุ่มไกล พ่อค้าประชาชน ใครก็ใครก็อยากที่จะเชยชมคนสวยคนงาม แต่ว่าการเลือกนั้นก็ขึ้นอยู่กับตาพราหมณ์ ตาพราหมณ์ผู้นี้ก็ตัดสินใจไม่ถูก คนบางคนหน้าตาหล่อหล่อ แต่ว่ายากจน ลูกก็ต้องชอบคนหล่อ แต่บางคนที่มีเงิน ก็เรียกว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว บางคนก็ภรรยาตาย ภรรยาเสียไปก็อยากได้ภรรยาใหม่ อยากได้เมียสาวๆ ก็มาจีบด้วย บางคนก็เป็นคนที่มีหน้าตามียศถาบรรดาศักดิ์ทางบ้านทางเมือง มีอาชีพที่มั่นคง บางคนก็หน้าตาไม่ค่อยดีแต่ว่ารวย มียศถามีความทรัพย์สมบัติมั่งคั่งร่ำรวยมาก พราหมณ์นั้นก็ตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้ว่าจะเลือกใครถ้าเลือกคนดีก็ถือว่าเป็นโชคดีของลูก แต่ถ้าเลือกคนไม่ดีนี่สิ ลูกก็เหมือนกับตกนรกทั้งเป็น เพราะคนอินเดียเขาจะถือมากในการเลือกคู่ การดำเนินชีวิตคู่นี่จึงเป็นสิ่งสำคัญจนเขามี คำพูดติดปากกันว่า ถ้าคนใดเกิดมาแล้วไม่ได้แต่งการแต่งงานไม่มีครอบครัว ไม่มีลูกจะตกนรกปุตตะนรกว่าอย่างนั้น ทุกวันนี้ก็ยังมี แม้แต่บ้านเมืองเราก็ยังมีคำเล่าลือว่า ถ้าใครไม่แต่งการแต่งงานก็ถือว่าเป็นการปิดกั้นชีวิตที่จะมาเกิดเป็นบาป <laughs> ก็เลยต้องรีบแต่งการแต่งงาน พราหมณ์นั้นก็เกิดความ ไม่สบายใจในเรื่องนี้มาก ในการตัดสินใจที่จะให้ลูกนั้น แต่งการแต่งงานออกเหย้าออกเรือนกับ คนที่มาจีบลูกสาวของตน ก็ได้นำความนี้ไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าจะให้เลือกคู่อย่างไร พระพุทธองค์ก็ได้ทรงหยิบยกชาดก ในครั้งสมัยก่อนนั้นในอดีตมาเล่า ในครั้งกโน้นก็มีอาจารย์ทิสาปาโมกข์ผู้เชี่ยวชาญ ในไตรเพทในสัพพวิชาทั้งหลาย ในขณะนั้น ก็มีพราหมณ์ผู้หนึ่งซึ่งอาศัยซึ่งว่าเป็น ครูบาอาจารย์กันนั่นแหละ พราหมณ์นี้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ ของอาจารย์ทิสาปาโมกข์ แกในอดีตนั้นน่ะก็มีลูกสาว4 คนเหมือนกัน ก็เกิดเหตุการณ์อย่างทำนองเดียวกันนี่แหละตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกอย่างไร ก็ได้ไปหาอาจารย์ทิสาปาโมกข์เล่าเรื่องราวทั้งหลายให้ฟัง อาจารย์ทิสาปาโมกข์ก็ถามว่า แล้วคนที่มาจีบลูกสาวของเจ้านั้นเป็นคนอย่างไรบ้าง บางคนหน้าตาดีหล่อแต่ว่ายากจน บางคน เฒ่าแก่ มีอายุมากแต่ว่าร่ำรวย มีทรัพย์มาก บางคนก็มียศถาบรรดาศักดิ์หน้าที่การงานมั่นคงมีหน้ามีตาในสังคม บางคนก็ขี้เหร่แต่ว่า ร่ำรวย แล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรม อาจารย์ทิสาปาโมกข์ก็แนะนำไปว่า คนหน้าตาดีอยู่ไปไม่นาน มันก็อาจจะเอาอาศัยความหน้าตาดีเนี่ย ไปมีชู้มีกิ๊กขึ้นมา อาจจะทำให้ลูกเราเสียใจก็ได้ เพราะความหล่อมักจะล่อคนให้ลุ่มหลงได้ ความหล่อมันก็ไม่มั่นคง แล้วก็แปรปรวนด้วย หล่อแล้วไม่ดี ถ้าพราหมณ์นั้นก็ทำให้นึกถึงชีวิตของตน เมื่อครั้งที่ยังเป็นหนุ่มใหม่ๆ ก็ไปรู้จักหญิงสาวผู้หนึ่ง ในฐานะ เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไปจีบพูดคุยกัน ก็เกิดความรักความผูกพันเกิดขึ้น พราหมณ์นั้นตอนที่สมัยเป็นหนุ่มก็อยากรู้ว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน แล้วก็อยากจะไปรายงานตัวให้พ่อของเธอทราบ แต่เมื่อไปแล้วนางนั้นกลัวความผิดว่าแอบมาคุยกับหนุ่ม หญิงสาวนั้นก็ได้แจ้งบอกกับพ่อว่าผู้ชายคนนี้มาจีบลูก แต่ว่าลูกก็ไม่ชอบหรอกว่างั้น แต่อยู่หลังลับหลังของพ่อก็บอกว่าชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้ แต่พอไปอยู่ต่อหน้าพ่อพ่อกลัวความผิดพ่อดุแม่ แกก็เสียใจ คือเหมือนกับว่ารักครั้งแรกอกหักเสียแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แกก็เจียมเนื้อเจียมตัวไม่อยากที่จะรักใคร เพราะกลัวจะอกหักอีก กลัวจะทุกข์อย่างนี้อีก อยู่ไปอยู่มาเพื่อนข้างบ้านที่ย้ายออกไปนานรู้สึก เริ่มสงสารกัน เพราะว่าเขาได้เล่าเรื่องว่าเขาได้อกหักผิดหวังกับหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้าน ก็ไปพูดคุยนู่นนี่เหมือนกันในฐานะของความเป็นเพื่อนบ้าน แต่อยู่ไปอยู่ไปความรักก็เกิดขึ้นอีก เกิดความรักไม่ลุ้นแต่ว่ายังไม่สารภาพบอกรักเขา พอมาอีกวันหนึ่ง หญิงสาวผู้นั้นก็ได้นำหนุ่ม ที่ตนเองเป็นที่รักเป็นคู่มั่นว่าจะแต่งงานกันแล้ว ก็ได้นำมาให้รู้จักกับพราหมณ์หนุ่มผู้นี้ ว่าเราจะแต่งงานกับคนนี้นะ พราหมณ์หนุ่มนั้นก็อกหักอีกซ้ำสอง เนี่ยความสวย ความหล่อ มันสามารถที่จะล่อให้คนร้องไห้ ทำให้คนหลงรักได้ ขยี้หัวใจเล่นอย่างกับอะไรนี่ พราหมณ์หนุ่มนั้นก็เริ่มเข้าหาศีลหาธรรมแล้ว ไม่อยากที่จะมีความรักอีกกลัวมาก ทีนี้ก็ไปเจอแม่ของลูกสาวนี่แหละ แม่ของลูกสาว4 คนนี่แหละ เขาก็ไปวัดฟังธรรม ไปปฏิบัติธรรมเหมือนกันแหละ ก็ไปเจอกัน ก็เกิดมีความคิดความเห็นเหมือนกัน ก็เลยยินดีแต่งงานกันได้ลูกสาว4 คน แล้วนางก็มาเสียชีวิต แกก็เลยอยู่กับลูกสาว4คนเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ ก็ด้วยความรักเมื่อเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นก็ได้ทำให้ทบทวนในชีวิตครั้งก่อน นี่แหละว่า ความหล่อมันก็ไม่คงที่มันล่อให้คน ให้มาหลงรักอาจจะเป็นเหตุทำให้ทุกข์ก็ได้ แล้วคนที่ แก่ คนแก่แต่ว่ามั่งคั่งร่ำรวย มันก็ไม่มีความสุขสำหรับลูกสาวที่จะไปอยู่กับคนแก่ เพราะว่าความคิดความอ่านมันก็แตกต่างกันจะไปเห็นแก่ทรัพย์นั้นก็ไม่ได้ ก็ผ่านไป แล้วก็ว่า คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ต้องมีหน้าที่ภาระการงานรับผิดชอบ การที่จะมีชีวิตให้ความสุขกับชีวิตครอบครัวนั้น ก็ยาก เหมือนกับคนที่ รับราชการจะต้องทำการทำงาน ก็ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ก็กลัวลูกสาวจะ เศร้าใจเสียใจ แล้วคนสุดท้ายนั่นก็คือ คนที่มีศีลมีธรรมมีคุณงามความดี จะสามารถที่ เลี้ยงดู มีความรับผิดชอบ มีความขยันมีความอดทน มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง ก็จะสามารถที่จะนำชีวิตครอบครัวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ถึงจะไม่ร่ำรวยแต่ก็รวยศีลรวยธรรม มีความสุขทางด้านจิตใจมากกว่า เพราะว่าสามารถที่จะส่งต่อไปในภพหน้าต่อๆไปอีกได้ แต่ถ้าคนรวยแต่ว่าขาดศีลขาดธรรมอย่าคิดว่า จะทำให้ชีวิตของชีวิตครอบครัวนั้นจะมีสุข เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงมองได้เห็นว่า ทานศีลภาวนา อันบุคคลใด สั่งสมไว้ดีแล้วทานเป็นเหตุให้รวย ศีลเป็นเหตุให้หล่อให้สวย ภาวนาเป็นเหตุให้มีปัญญา ทานศีลภาวนา ถ้าบุคคลใดสั่งสมสิ่งเหล่านี้แล้ว อัธยาศัยมาทางนี้แล้ว ถ้ามีชีวิตคู่ ครองเหย้าครองเรือน ถ้าประกอบไปด้วยทานศีลภาวนาสั่งสมไปเรื่อยก็เป็นเหตุทำให้ มั่งคั่งร่ำรวยไม่อดอยากปากแห้ง เมื่อมีศีลดีก็เป็นเหตุให้สุขภาพแข็งแรงหน้าตาสะสวย รูปหล่อ สมสัดส่วนเป็นสง่างาม ถ้าเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมฟังธรรมะ ก็เป็นเหตุทำให้รู้จักผิดชอบชั่วดี มีความรับผิดชอบในครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของตน หรือจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะ ฝากดูลูกดูหลานที่จะออกเหย้าออกเรือนกับลูกกับหลานของตนก็จะต้องเอาทานศีลภาวนานี่แหละมาเป็นข้อวัดข้อเปรียบเทียบ อย่าไปเห็นแก่ได้มองแต่ทรัพย์สมบัติของเขา ยิ่งคนร่ำคนรวยนั่นแหละเขาจะกดขี่ข่มเหง บางทีลูกสาวตนแต่งงานไปแล้วกลับกลายเป็นทาสรับใช้ ใช้ทั้งวี่ทั้งวันไม่มีความสุขเลย อย่างนี้ก็มี ดังนั้นจะต้องเอาเครื่องนี้แหละเป็นเครื่องวัดกะเกณฑ์ เมื่อพราหมณ์ได้ยินได้ฟังจากอาจารย์ทิสาปาโมกได้แนะนำอย่างนั้นแล้วก็ได้กลับมาที่บ้าน มาสำรวจตรวจดูว่าหนุ่มๆทั้งหลายที่มาจีบลูกสาวของตนนั้น บุคคลไหนที่จะเหมาะสมกับลูกสาวของตนก็ได้พิจารณาตามดังที่ได้กล่าวมา ถ้ารวยได้ หล่อได้สวยได้นี่ แล้วก็มีปัญญาด้วย ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน มีความรับผิดชอบสามารถที่จะนำชีวิตของลูกสาวของตนนั้น ให้ มีชีวิตอย่างมีความสุขในการดำรงชีวิตได้ พระองค์ได้ประชุมชาดกว่าอาจารย์ทิสาปาโมกนั้น ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พราหมณ์ผู้นั้น ก็คือเกิดเป็นพราหมณ์ผู้นี้เมื่อจบธรรมเทศนาลง พราหมณ์ผู้นั้นก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาบัน โดยเถิดท่านทั้งหลายบัณฑิตในการก่อน ก็ เน้นหนักในเรื่อง มีศีลธรรม คนที่มีศีลมีธรรมมีความรับผิดชอบสามารถที่จะ นำชีวิตครอบครัวไปตลอดรอดฝั่งได้ แต่ถ้าคนไร้ศีลไร้ธรรมกินเหล้าเมายาอบายมุข ก็ลองคิดดูสิว่ามันจะไปจบอย่างไร ส่วนผลสุดท้ายแล้วก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นอย่าไปมองเฉพาะที่ว่า คนนั้นมันหล่อนะ คนนั้นมันสวยนะคนนั้นมันมีกระตังคนนั้นมันมี ฐานะที่มั่นคงมีการงานดีอันนั้นก็เป็นส่วนประกอบถ้ามีครบทั้ง3อย่าง3ประการเลย ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่บางทีบางครั้งคนที่ผ่านมาในชีวิต อาจจะ ไม่ใช่คนที่ใช่ เพราะว่าใจไม่ชอบ อาจจะชอบเป็นบางอย่าง ไม่ใช่คนที่ใช่ใจก็ไม่ชอบก็อย่าไปประกอบ เหตุให้มันเกิด ครอบครัว ลงหลักปักฐานถ้ามีลูกออกมาแล้ว ก็จะเป็นผลพ่วงภาระที่จะต้องรับผิดชอบ นะถ้าไม่มีความรับผิดชอบปล่อยปละละเลย ไม่เลี้ยงดูลูกปล่อยปะอย่างนี้มันก็เป็นวิบากกรรมตามมาในภายหลัง ผลสุดท้ายลูกก็ ขาดความรักความอบอุ่น แตกแยกกันออกไป ไปแต่งงานใหม่อ้าว แต่งงานใหม่มันก็ไม่เหมือนกับคนเก่า มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะเลือกคู่ครองใครสักคนหนึ่ง ก็จะต้องสำรวจตรวจดูให้ดีๆเช็คดูว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจไหม เขาเป็นคนมีศีลไหมเขาเป็นคนมีปัญญา มีวิชาความรู้ รู้จักผิดจักถูกไหมรู้จักมีสัมมาคารวะ มันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญของ ท่านนั้นๆเหมือนกันนะ <laughs> มันขึ้นอยู่กับบุญของบุคคลนั้นๆเหมือนกัน ถึงไม่มีเราก็สั่งสมทานศีลภาวนาไป แนวธรรมะจะจัดสรร ให้คนที่มีทานเสมอกันมีศีลเสมอกัน มีปัญญาเสมอกันแล้วก็มีศรัทธาเสมอกันโคจรมาเจอกันก็ได้ แต่ถึงกระไรถึงจะ สมบูรณ์ ทุกสัดส่วนแต่ผลสุดท้ายมันก็ไม่พ้นจากทุกข์อยู่ดี ทางที่ดีที่สุดก็คือ เจริญธรรมกรรมฐาน ออกบวชเป็นเนกขัมมะบารมี ประพฤติพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ เท่าที่เราจะทำได้ ดีประเสริฐที่สุด พุทธองค์ทรงสรรเสริญ สาธุโขบัพพชาการบวชดีหนักแล เพราะว่า ปลดเปลื้องภาระน้อยใหญ่ มีภาระน้อยมีกิจน้อย มีทุกข์น้อยด้วย มีอะไรอะไรที่จะไม่ทำให้ทุกข์นั้น มีไหมล่ะ มันก็ไม่มีมีอะไรมันก็ทุกข์กายนั่นแหละ เนี่ยมีลูกก็ทุกข์เพราะลูก มีโคก็ทุกข์เพราะโคมีรถก็ทุกข์เพราะรถ แต่ว่าก็พอได้อาศัยมันอยู่ ชีวิตทางโลกมันก็ มีความสุขกับสิ่งที่ มีอามิตรในสิ่งที่ เราเพียบพร้อมไม่ขาดไม่ขัดสน แต่เมื่อมันมีไปแล้วทำยังไงก็ต้องใช้มันให้เป็น ต้องใช้เงินให้เป็นอย่าให้เงินมันใช้เรา คือใช้เงินให้มันเป็นบุญให้เป็นความดีจึงจะมีความสุข ถ้าใช้เงินไม่เป็นเงินจะใช้เรา ไม่รู้จะใช้ยังไงเนาะมันใช้เราให้เราไปทุกข์นั่นแหละ ใช้ให้เราไปสร้างบาปสร้างกรรม ใช้ให้เราต้องไปประกอบบาปอกุศลเพราะอยากให้ได้มากขึ้น เนี่ยวันนี้ก็หลายๆท่าน ก็จะ รู้สึกจะเศร้าโศกเสียใจพิลิพิไลลำพันธ์ อาจจะเอาใบลอตเตอรี่มาดูแล้วดูอีกมันเฉียดไปได้ยังไง <laughs> บางคนก็ ถูกก็ดีใจ แต่ที่จะถูกแล้วมาบวกลบคูณหาร กับไอ้เงินที่ซื้อไปแล้วชุกงวดก่อนๆมันไม่ถูก ไม่รู้ว่ามันเกิ่งกันไหมมันสมดุลกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็มีกำลังใจถูกตัวสองตัว คราวหน้าเอาใหม่ทุ่มใหม่หมดอีกกว่าจะถูกมาอีกรอบหนึ่งก็ ทุนยังไม่ได้คืนเลยสรุปแล้วว่าการพนันเป็นอบายมุขไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย ถ้าเลิกได้ก็เลิกเสีย มันจะหวังโอ้ย ถูกหวยก่อนแล้วจะไปทำบุญ <laughs> จะไปคิดเช่นนั้น มันไม่ควรหรอก ไม่ดี นะอ้าวการทำได้นำธรรมะมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังก็ พอสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ณสุขกายโมสุขใจพุทธผ่องใสทาปลอดภัยยะใจเย็นเด่นธรรมมั่งคั่งร่ำรวยโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ